เลยว่ากับบันทึกคลิปไว้แล้วก็ลบออกแล้วก็บ่ลบที่สร้างเงิน6,000ก็เหมือนเลย
ตัดเสียงออกตัว บ่ตัดเสียงกับเปลี่ยนเพลงบ่ได้เด้เขาขึ้น
เจ้าบ่รู้เด้แม่
ลิขสิทธิ์แดงนี่ยังปิดช่องได้เด้อลิขสิทธิ์แดง เขาปิดช่องอัตโนมัติเพราะมันยังเปิดปิดได้ดู
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เปี๊ยกลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ปั๊มปตทนะครับ เป็นผ้าจอดเซเว่นครับพี่น้อง เรายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
ไม่เห็นเลยอ่ะ พูดเห็นว่าบอกพูดบ๊ายบายบ๊ายบาย เซเว่นแรกเซเว่นแรก เดี๋ยวไปหน้าบ้านประมาณ
หาซื้อข้าวกินนะครับพี่น้อง
เออโอเคเซเว่นเพราะว่าทุกมื้อน่ะคือนอก
มื้อนี้เซเว่นอยู่ใกล้ ก็เลยบ่ทันได้นอก ทันได้รับก่อนนะครับ ถ้าเซเว่นไกลนี่สิรับก่อนแล้วก็บ่ได้ลง
แม่จากที่นี่ลงเซเว่น ขับรถเซเว่นไทย
มื้อนี้เรากำลังสิเดินทางไปเพชรบูรณ์นะครับพี่น้อง 200 กว่ากิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่า ระยะทางก็ไกลเติบอยู่พี่น้อง
อันนี้คือลงมาแต่ก่อน ลงมาแต่ย่าม
เพิ่นลงมาเมื่อกี้นี่เด้
เป็นผู้ชายบ่ได้เลยเนาะ เสียงสองเสียงสามมาเลยเนาะ
ฮะ <coughs> สิกินหยังล่ะบัด
วันนี้กูต้องได้กินโจ๊กนะ
บ่บ่
มีไหมเนี่ยโจ๊กอะ ไม่มีค่ะ มีค่ะ อ๋อมีข้าวต้มตลก
อาหารประจำชีวิต
ตลกไหมล่ะก็ขับสิ กูโคตรเกลียดคำนี้เลยจริงๆคำว่าตลกเนี่ยกูไปเอามาจากไหนวะ
เออ เอาอยู่เอาอยู่ เราต้องฟ้าวไปจ่ายก่อนเดะ ท่าโดน คนหลาย
แล้วกล่องไปทำอะไร เอากล่องมาทำอะไร
เดี๋ยวไปย่างหาน้ำก่อน
กินพริกสกิล
สวัสดีค่ะแม่
อ้วนอ้วนเนาะอ้วนเนาะอ้วนขึ้นเนาะเออเสือสีเท่าอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
คือใส่แมสเป็นตาย้านแท้ ไข้บ่
ได้กระเทยลูก
พี่เบิร์ดค่ะ
โอ้บ่
เทเทา
โอ้ว่ากระเทยเฒ่า เอาแล้วกิ๊กหัวกันแล้วเอา แล้ว ไอ้เปียกเป็นหยังอ่ะ
มีตัดเร็วเดี๋ยวมันตัดใจเลย
ผมเอาเข้าแล้วเดะ
ฮะ
มีตัดเร็วเดี๋ยวมันตัดใจเลยว่ะ
ตัดใจบ่ได้ก็ตัดให้กินก่อน
ยังไม่ได้แนวกินเลย
แม่ได้ยังกิน
ได้แตะน้ำได้แค่น้ำตอน
ผมได้ข้าวเลยผม
เขาอีหยังเอาละบ่
ข้าวไข่เจียว
เอาได้ละบ่
แม่น
เนี่ย
โอ้ คนหลายแรง อิหยังน่ะ หาของหวานกินก่อนพี่น้อง <coughs>
ได้อะไรกินคะ
ได้ข้าวไข่เจียวครับ
โน้ตคิงซิ่งตัวนั้นบ่มีนะ ขวดเขียว
ใส่ล่ะ สั่งไปจ่ายไวแท้ เอ้า อันนี้นำแหน่
อะไรเหรอ ขอบาร์โค้ดเลยค่ะ มีเอาไฟเบอร์ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเอาขวดแก้วก่อน
เอา
ยายว่าลืม
เออ นั่นล่ะ เอาไปไว้ใส่ เออ สมุด เดี๋ยวสิไปกดอีกอยู่ เงินเบิดแล้ว
เอาไว้หั่นล่ะ บ่ได้เอากระเป๋ามากระเป๋าหัว
เออ เอาไว้หั่นล่ะ ใส่ละตู้กดเงินอยู่ไสล่ะ นี่แหละครับ แม่หมอลำลงเซเว่นแต่ละเทื่อพี่น้อง เซเว่นก็สิแตกแบบนี้แหละ เรามีรถบัสทั้งหมดสี่คันนะครับผม เป็นรถแดนเซอร์ รถอาจารย์นักดนตรีคันหนึ่งนะครับ ยามลงเซเว่นก็ลงพร้อมกัน จอดพร้อมกันนะครับ เอา ตู้กดเงินอยู่ไส แม่อยู่นี่มีตู้กดเงินบ่ครับ จบข่าว อ๋อ ครับผม บ่เป็นหยังครับ ว่าสิกดเงิน บ่มีตู้กดซ้ำพี่น้อง เอาละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เปี๊ยก ลำเพลิน OFFICIAL ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาหลายๆ นะครับผม เพราะว่าช่องผมมันรู้สึกว่ามันจะบ่ค่อยแจ้งเตือนนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับผม สวัสดีครับ